ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่
ครูสิตา เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไร
ส่วนใหญ่เหรอ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งเลย ส่วนใหญ่จะมีข้ออ้างอะ ข้ออ้างเอ่ยผัดวันประกันพรุ่งเอ่ย มีแค่ความอยากอะแต่มันไม่ใช่ความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากพอ ครูได้ค้นพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนนะคะ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจ แล้วก็เอาชนะทุกปัญหาหรืออุปสรรคได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจอปัญหาหรืออุปสรรคนะ แต่เขาเจอ แต่เขาก้าวข้ามผ่านมัน เพราะเขาเชื่อว่าเขาสามารถไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นได้ แต่คนร้อยละเก้าสิบส่วนใหญ่ค่ะ พอตั้งเป้าหมายแล้ว มันเหมือนตั้งเป้าไม่จริงอ่ะ มันเหมือนตั้งเป้าแค่ความอยาก อยาก แต่ว่าไม่เอาผลลัพธ์ อยากแต่ว่าไม่แลก อยากแต่ว่ายังอ้างนู่นอ้างนี่สารพัด แล้วก็หวังว่าความสำเร็จมันจะมากองอยู่ตรงหน้า บอกเลยค่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้ครูได้ค้นพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะที่เขาอยากประสบความสำเร็จจริงๆ เขาจะพัฒนาตัวเองด้วย เราจะเห็นว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะผัดวันประกันพรุ่งเอ่ย ไม่พัฒนาตัวเองทำเรื่องเดิมๆแต่หวังว่าจะเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆ นั่นคือสิ่งที่ครูได้พบเจอค่ะตลอดระยะเวลาที่ครูประสบความสำเร็จขึ้นมา ถามว่าครูมุ่งมั่นไหมโคตรมุ่งมั่นเลย ตั้งใจไหมโคตรตั้งใจเลยทำตั้งเป้าหมายแล้วพิชิตเป้าหมายได้ไหมได้ทุกเป้าหมายเลยนะคะ พัฒนาตัวเองหรือไม่บอกเลยว่าพัฒนาสุดๆนะทุกอย่างที่ครูเป็นมันคือสิ่งที่ครูเองตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบทุ่มเท และเทคนิคสุดท้ายคือเราทำแบบเดิมพันด้วยชีวิตอะ ครูได้ค้นพบว่าคนโดยทั่วๆไปค่ะ มักจะทำแล้วคิดว่าเวลามันยังเหลืออยู่นึกออกป่ะแต่สำหรับครูสิตาหรือคนประสบความสำเร็จค่ะเขาคิดว่าเวลามันไม่รีรอเขาใช้เวลาที่มันมีค่าไปกับเนื้องานที่ทำให้เขาไปถึงเป้าหมายเขาไม่เอาเวลาอันมีค่าของเขาไปไร้สาระกับเรื่องอื่นนะครูทำเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต แล้วครูก็มุ่งมั่นแล้วครูก็ตั้งใจแล้วครูก็พัฒนาตัวเองค่ะจนทำให้ครูสิตามีวันนี้ จากคนที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะ มารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและครูเองก็ได้แบ่งปันคลิปดีๆฟรีๆนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม อยากรู้จักครูสิตามากขึ้นไปดูโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะไปเปลี่ยนชีวิตของคุณหรือนะคะไปติดตามที่เพจเพจนะคะไปติดตามที่เพจครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะที่เพจเนี่ยมันจะมีพลังงานดีๆใหม่ๆที่ครูส่งต่อคอร์สโปรแกรมดีๆฟรีๆเยอะมากค่ะเพราะครูรอดแล้วจึงอยากช่วยทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ